สวัสดีจ้า จ้ามื้อนี้จะพาอ่าเฮ็ดไก่เมนูไก่เนาะจ้าแต่ว่าก่อนจะเอาไปประกอบอาหารเนาะจ้า เฮาก็มาล้างคาวของไก่ล้างกลิ่นคาวของไก่ออก เพื่อให้เวลาเฮาไปประกอบอาหารมันจะได้มีรสชาติแซ่บและก็บ่มีกลิ่นคาวจ้า มาเบิ่งกันเลยเนาะว่า มื้อนี้จะใส่อิหยังมาเป็นตัวช่วยในการล้างคาวไก่ก่อนที่จะนำไปประกอบอาหารจ้า ใส่เกลือลงไปจ้าเป็นเกลือแกงธรรมดาเฮานี่แหมจ้าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเด้อจ้า ใส่เกลือลงไปแล้วก็ ขยำขยำให้มันเข้ากับเนื้อไก่เพื่อที่จะไปล้างกลิ่นคาวล้างคาวจ้า ใส่มือก็ได้เด้อจ้า หรือว่าเราจะใส่ ช้อนทัพพีคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เกลือมันเข้าไปล้างกลิ่นคาวของไก่ล้าง คาวไก่ออกจ้า เวลาเราไปประกอบอาหารมันก็จะได้ มีรสชาติน่ากินจ้า แล้วก็ กลิ่นคาวหมดไปจ้า ทำให้อาหารเรา อร่อยจ้า ผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดเคยแต่เอาไก่มาแล้วก็ล้างน้ำธรรมดาแล้วก็ไปไปประกอบอาหารเลยก็ลองเบิ่งได้เด้อจ้าเป็นวิธีการที่แบบเฮ็ดง่ายๆในครัวเราเองจ้า บ่ยุ่งยากจ้าอันนี้จะขยำขยำไปเรื่อยๆจน จนไก่มันแบบ เกลือมันละลายไปสักหน่อยหนึ่งจ้าขยำเพื่อล้างกลิ่นคาวมันออก ผู้ใดบ่สะดวกใช้ช้อนมันบ่มันบ่ เต็มที่ก็ใช้มือเด้อจ้า แต่อันนี้จะเฮ็ดให้เบิ่ง ขั้นตอน ง่ายๆขั้นตอนง่ายๆจ้าลองเบิ่งได้จ้า แบบ ถ้าเฮ็ดวิธีนี้แล้วรับรองกลิ่นคาวกลิ่น เหม็นสาบ มันก็จะหมดไปเวลาเราไปประกอบอาหารทำอาหารก็ได้รสชาติความแซ่บความอร่อย แล้วก็กลิ่นคาว บ่มี จ้า แล้วหลังจากนี้พอเกลือมันละลายเราขยำได้ที่แล้วเนาะจ้า ขยำมาสักพักหนึ่งแล้วเกลือมันละลายแล้ว เราก็จะไปล้างน้ำเกลือออกจ้า ล้างน้ำเกลือออก จ้า หลังจากที่ล้างน้ำเกลือออกแล้วเนาะจ้า เราก็จะได้ไก่ที่พร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารได้แล้วจ้า เป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นวิธีการง่ายๆ เป็นเฮ็ดง่ายๆในครัวเราเองจ้า ด้วยวัสดุที่เรามีง่ายๆในมือจ้า แล้วก็เอาไปประกอบอาหารได้รสชาติแซ่บแน่นอน รับรองเฮ็ดวิธีนี้กลิ่นคาวกลิ่นสาบของไก่จะหมดไปจ้า ลองเบิ่งได้เด้อจ้า ผู้ใดอยากลองเฮ็ดตามลองได้จ้า ถ้าชอบกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านว่าในคลิปต่อๆไปไอดินถิ่นบ้านบ้านจะมีวิธีการแบบใด มีเมนูแบบใด มีทริคดีๆแบบใดมาฝากจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปจ้า